นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ โอ้โหไม่ดีหน่อยครับไซส์อย่างนี้ครับนี่ครับโอ้โห เอาอีกแล้วดูตัวครับโอ้โหนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับตกปลากดโคตรมัน EP 46 ครับ ไม่รู้จะมันหรือเปล่านะ <laughs> ว่า EP 45 เกือบไม่รอดนะเกือบแห้วดีนะยังพอได้ตัวได้ทำเมนูแซ่บๆให้ท่านผู้ชมได้ชมท้ายคลิปนะท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ดู EP 45 นะเข้าไปดูนะครับมีเมนูแซ่บๆท้ายคลิปแล้วบอกเลยดูแล้วน้ำลายหยด3หยดแน่นอน <laughs> อุปกรณ์ที่ใช้ นี่ครับ ปองซิ่งปองซิ่ง สาย จาก balance นะ balance แล้วก็เบ็ดคันยังไม่ค่อยได้ลงแล้วกลางคืนยิ่งกลางคืนผมไม่ลงเลยเบ็ดคันเนี่ยกลัวตกน้ำเหยื่อยังคงใช้ม้ามแซบเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูนะว่าตกปลากดโคตรมัน EP 46 นี้ครับ จะมี trophy ให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็จะได้ปลารวมสักกี่ตัวครับตามชมว่าท่านผู้ชม อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะ <laughs> ขอให้โดน1บวก2บวก1โล2โลนะไม่1ขีด2ขีดมาครับลุยต่อ อ่อยเลือดหน่อยอ่อยเลือดหน่อย ถุงอ่อยก็มีนะครับเลือดอ่อยก็มีแต่ถุงอ่อย ไม่ค่อยเอาลงครับขี้เกียจดึงขึ้น เกียจดึงขึ้นดึงลงมันหนัก ป่องซิ่งป่องซิ่ง ซิ่งหน่อยนะออกตัวล้อฟรีเลยนะ ที่เหลือก็รอ ว่างรอก็กิน ว่างรอก็กิน มะม่วง พริกเกลือ เปรี้ยวๆนะจะได้ตาสว่างเชิงจะง่วงๆแต่เย็นเลยเนี่ย กินอิ่มแล้วก็ง่วง ฝนตกครับท่านผู้ชมเพิ่งออกมา ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วครับเพิ่งออกมาตกฮะเมื่อกี้ ปลากินแล้วนะครับทั้ง2อันเลยพอดี ฝนมันลงเม็ดพรำๆผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เอาขึ้นให้ดูครับกินคู่เลยนะเมื่อกี้ ผมสับติดไปแล้วนะ <laughs> อุ้ยอู้ หลุดไปเลย นะครับอุ้ยตัวนี้ตัวนึง นี่ครับ ไข่สวยเลยครับ แม่แต่ได้หลุดไปครับ มัวจะมาตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมได้ชม แม่ ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ตัวนี้มันไม่ค่อยใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่า นะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ บอกพายุเข้าจริงๆดีนะมันลงไม่หนักมากแต่ว่ามันถ่ายทำไม่ได้ครับแล้วก็จะเปียกเลยครับผมก็เลยนอนใต้สะพานเลย ฝนหยุดเพิ่งออกมาเนี้ย 3 ทุ่มออกมาเข้าหมายแรกกระโดดเลย จะถ่ายทำยากนะวันนี้ตกยากครับกลางคืน ฟ้ายังมืดอยู่เลยนะครับ นะครับทำเท่าที่ทำได้นะครับท่านผู้ชม ว่าเจออุปสรรคเขาแล้วครับ อะไรอย่างน้อยก็ได้แล้ว1 แต้มนะ1 แต้ม ไซส์ ประมาณ2 ขีดกว่าๆนะ2-3 ขีด นะครับ นับหนึ่ง มา อีกแล้ว เบาจัง มา ใส่ต้มใส่ต้ม ใส่ต้มใส่ต้ม เมื่อไหร่จะเจอ1บวกเนาะ1 <laughs> โลนี่เจอแต่2 ขีด เจอแต่1 ขีด2 ขีด3 ขีด เก็บไว้ก่อนดีกว่าแห้วนะ <laughs> อย่างน้อย2 ตัวได้กับข้าวตอนเช้าแน่นอน โอ้โหกินอีกครับท่านผู้ชมโอ้โห ตัวนี้มีน้ำหนักหน่อย โอ้โหเอ็นบาดมือเลย โอ้โห ว่าจะมา ก็มาคู่เลยโอ้โห โอ้โหมีน้ำหนักเลยครับตอนนี้ ตัวนั้นก็เริ่มแทนปลดเลยตัวนี้มาแล้ว นางดักนี้ค่อยดีหน่อยครับไซส์อย่างนี้ครับนี่ครับโอ้โห ไซส์สวยนะครับตัวนี้ อาจจะมัน4 ขีดได้ครับตัวนี้ครับ 4-5 ขีดครับโอ้โห นี่อุ้ยติดผักมาด้วย อย่างนี้สิอย่างนี้สิ ค่อยมันหน่อยเลย3 แต้มเลย มันจะมาก็มาติดๆเลยทีนี้แม่ ค่อยมันหน่อยค่อยมันหน่อย ใส่อย่างนี้ดิ ปลดตัวไหนกันเลยนี่ <laughs> ว่าจะมาก็มาคู่เลย มามแซบแผงฤทธิ์แล้ว หมดฝนเนี่ย ออกมาลุยโดนเลย โอ้ยค่อยเต็มมือหน่อยครับเนี่ย ตัดแง่งมาหน่อย กันพลาดกันพลาด โอ้ดู นี่สวยๆเลย เก็บไป เก็บไปใส่แซบใส่แซบ โอ้ย ไอตัวนี้จะตำขาอีก เจาะนะ แหมมึงนะ เอากูจะได้ เก็บไปเก็บไป เอาอีกแล้ว <laughs> หย่อนปุ๊บมาปั๊บเลยกำลังจะเอนตัวลงนอนหน่อย มีน้ำหนักมีน้ำหนักใช้ได้ครับ โอ้โหไซส์สวยครับท่านผู้ชม ตัวที่สี่ดูตัวครับโอ้โหนี่ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ ไซส์สวยเลยครับอย่างเงี้ย โอ้ เนี่ย บทจะมานะ หมายนี้ แจ่มเลย3ตัวเลยครับ ตัวที่4แล้วครับ นี่เด็กค่อยมันเลย <laughs> 3 ทุ่มครึ่ง ครึ่งชั่วโมง4ตัวเลย มันหมานจะมันหมาน เนี่ยได้กินคู่อีกแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจหมด มีตัวแล้วเหรอ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะกินคู่อีก เจออย่างนี้ก็มันเลยครับท่านผู้ชม ดูไซส์ครับตัวนี้ นะมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงโลครับตัวนี้โอ้โหดูเลย เหลืองเชียเนี่ย สวยเลยครับ ว้าว ยอด น้ำเต็มหน้าเลย เปิดกล้องปุ๊บ มาแล้ว ตัวที่5ครับตัวที่5หมายนี้หย่อนปุ๊บไปเปิดกล้องปั๊บกินเลย5 แต้ม5 แต้ม ตอนนี้ 4:20 โอ้โห ฟ้าร้องฟ้าแลบแผลบๆเลย ฝนเริ่มลงเม็ดปล่อยๆมาแล้วครับ โอ้ที่เสียงฟ้าร้องไหม เละแน่นอนคืนนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์การถ่ายทำก่อนนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาถ่ายทำใหม่ครับเพราะถ้าทางไม่รอดแน่ๆครับ ต้องรีบเก็บของกันครับ เจอกันตอนเช้า สว่างแล้วครับท่านผู้ชม นอนตั้งแต่ยังไม่เที่ยงคืนเลยนะ ตอนนี้ 6 โมงเช้าครับ เดี๋ยวเรามาตกกันต่อแล้วเช้านี้ครับเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่งได้5 แต้มแล้วก็นอนครับ นอนแล้วหลับยาวแล้วครับลุกไม่ไหว หลังจากที่หนีฝนนะไปใต้สะพาน เดี๋ยวมาตกตอนเช้าต่อครับท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ติดกิ่งไม้ ไปพันกิ่งไม้ เอาไปพันกิ่งไม้ครับนี่ มาแล้ว เอาไปพันกิ่งไม้ ดีนะไม่หลุด สวยๆเลยครับโอ้โห ติดไปแล้ว หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว ติดต่อ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เดี๋ยวผมจะตกต่อไปสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ มารอดูว่าต่อจากนี้ไปจะมีตัวเพิ่มอีกไหมครับ มาแล้ว อุ้ยเอ้าหลุดอีกโอ้โห อะไร เราเลยวะ มา ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด มีไซส์เว้นๆนะครับ <laughs> ก็ยังดีครับไม่เหงาไม่เหงามือ มานะครับเมื่อกี้ ตั้งกล้องมันไม่กินนะครับแบตก็จะหมดแล้ว ได้แล้วค่อยถ่ายแล้วกันครับเดี๋ยวแบตไม่พอ นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัวรอบเช้าครับ ไซส์สวยๆครับมา3 ขีดนะตัวนี้ แบตก็จะหมด ตอนไหนตั้งกล้องไม่กินเลยตอนนี้ก็ เดี๋ยวได้ตัวค่อยเอามาโชว์แล้วกัน พอได้อยู่พอได้อยู่ <laughs> พอได้คลิป อืดมากเลยครับกว่าจะเจอแต่ละตัว นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวที่9มีแต่ไซแว่นนั่นเลยครับจากน้ำหนักที่ชั่งด้วยมือดูแล้วเนี่ย <laughs> มีแต่จักรจี้มือนะไม่มีตึงมือเลย มีแต่ไซแว่นเท่านั้นเลยครับ9 แต้มครับ ครับตอนนี้ก็8 โมงเช้าครับแดดเริ่มแรงแล้วนะครับ แบตก็จะหมดแล้วเหลือนิดหน่อยนะครับ ก็จะยุติการตกเพียงเท่านี้ครับเพราะว่า ร้อนครับไม่ไหวแล้วก็ อดหลับอดนอนเปียกฝนด้วยครับตัวเปียกเฉอะแฉะเหนอะหนะมาก <laughs> หิวก็หิวครับตอนนี้รวมนะครับ9 ตัวครับ9 ตัว สวยๆแต่ไม่มีโทฟี่ครับ ไม่มีทะลุโลนะครับ พอได้มันพอได้มัน ไปครับกลับบ้าน ระหว่าง ขับเรือ จะ กลับนะครับเจอ น้องต้น <laughs> ตกกุ้งอยู่เลยมาขอวิชามาซ้อมครับท่านผู้ชมนี่โดนเลยครับ
มาแล้วครับตัวแรกกุ้งตัวแรกของนะบูน
นี่ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะให้น้องต้นนะพาไปทำคอนเทนต์นะตกกุ้งแม่น้ำนะนี่
โอ้ พี่มันตามสไตล์ช่องผมพี่ตกกุ้งตกปลากลางเต็นท์
โอ้โหนี่โอ้ โดนแล้วเนี่ยกุ้งแม่น้ำนะ
โอ้โห
ดูตัวดูตัว เดี๋ยวซ้อมก่อนซ้อมก่อนเดี๋ยวเที่ยวหน้าเอาจริงไหนไหนโชว์ผลงานให้พี่ดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ว่าตกกุ้งมันน่าตกยังไงเนี่ยดูแล้วกุ้งแม่น้ำอ่ะ
นี่ครับกุ้งแม่น้ำ
เอาไว้ยั่วท่านผู้ชมหน่อย โอ้โหท่านผู้ชม ตัวใหญ่เดี๋ยวผมซูมแป๊บนึง ดูครับตัวใหญ่นั่นเลยครับโอ้นี่ ได้ โลกว่าแล้วเนาะ
พอได้โลกว่าครับ
นี่ครับสำหรับท่านผู้ชมนะ ที่ชอบดูตกกุ้งนะ น้องต้นก็ทำช่อง YouTube นะเอาแนะนำช่องหน่อย
ตกกุ้งตกปลากางเต็นท์ครับตามสไตล์
นี่ตกกุ้งตกปลากลางเต็นท์นะเข้าไป ดูน้องต้นได้นะครับ หลายสไตล์นะ
ช่องผมจะ
ปลากดก็ตกกุ้งก็ตกเนี่ย
ตกครับเมื่อคืนก็
ตกปลาเขื่อนตกปลาหน้าดินโอ้โหสารพัดเลยกางเต็นท์ด้วยท่องเที่ยว
ใช่ครับ ต้องมีกางเมื่อคืนก็กางเต็นท์นอนอยู่ตรงกอไผ่ตรงบางกระเบาครับ
นี่ครับ นี่ครับโอเค
มันต้องให้ครบ
ใครท่านผู้ชมที่ติดตามผมนะลองเข้าไปดูนะช่องตกกุ้งตกปลากางเต็นท์นะ
ฮะ
นี่ครับ เดี๋ยวผมซ้อมอีกสักหน่อย <laughs> จะได้เข้ามือเกี่ยวเหยื่อให้พร้อมเนี่ยนะต้นเนี่ย ดูครับนี่ นู่นตกกุ้งตกกุ้งเป็นแถวเลยนะครับนี่ตัวนี้กำลังตกกุ้งเลย
หนักไหมพี่
นี่ เดี๋ยวไปคันดูไปคันดูไปคัน รอลุ้นนะรอลุ้นนะ <laughs> นี่โอ้ยนี่ดูดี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 ไหมนี่นี่นี่ซ้อมนี่ อย่าเลิกตกปลากดตกกุ้งเลยนะ <laughs> ช่วงนี้หาตัวยากชิบหายเลย
พี่หมุนเร็วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
น้องก๊อฟเนี่ยพาน้องก๊อฟให้น้องก๊อฟตกกุ้ง
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดพี่หมุนเร็ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ดีไงไง
ว้า
โอ้โห
มาแล้วครับตัวที่สอง
ทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้นะไม่ยากไม่ยาก ตัวเล็กไม่ยากนะตัวใหญ่ยังหาไม่เจอนะนี่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็เจอ
ที่แม่ง ยกมาทีแรกแต่มันต้านน้ำอ่ะมันหนักใจนึกว่ากาม
โอ้ผมนึกว่าโดนตัวใหญ่แล้ว
มันก็โดนตัวใหญ่ซะแล้ว
เฉยเลย
โชว์หน่อยได้โชว์เดี๋ยวน้องก๊อฟ กินน้องก๊อฟจั่วก้ามกามมานะ เดี๋ยวมาดูกุ้งน้องก๊อฟนะเมื่อกี้เห็นเยื่อก้ามกามไซส์สวยๆขึ้นมาตัวนึงนะ ตกนานยังน้องก๊อฟ
พักแล้วครับ
โชว์กุ้งหน่อยโชว์กุ้งหน่อย ไม่เห็นนะไม่สวยเอาออกมาได้ไหม หยิบออกมาสักตัวได้ตัวสวยๆ ดูกุ้งน้องก๊อฟนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรน้องก๊อฟไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้น้องก๊อฟพามาสอนตกกุ้งนะครับ โอ้โหนะครับท่านผู้ชมดูตัว นี่ ตัวยังใหญ่เลยครับ ไซส์นี้ถ้าไปขายส่งเขาโลกี่ร้อยเนี่ย
800ครับ
800นี้ตกวันละ3 โลพอนะก๊อฟนะ
ไม่ได้ไซส์นี้หมดเลยพี่ ได้ไซส์นี้หมดก็สวยเลย
แล้วไซส์ลองๆอ่ะ
ไซส์รองก็600 400 ครับ
600 โอ้โหจะถ่ายหน่อยคันโค้งเลยนี่ครับ
เดี๋ยวถ่ายตอนได้กุ้งกว่า
มาตกบ่อยไหมก๊อฟ
ทุกวันนะครับ
ทุกวัน
ทุกวันนะเสาร์อาทิตย์นะครับ
ถ้าวันหยุดก็มาตกประจำ
ใช่ครับวันหยุด
ตรงนี้ก็เรียกอำเภออะไรเนี่ย
มันสร้างครับ
อำเภอบ้านสร้างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอกาสหน้านะ
ตลาดมันสร้างเลย
เดี๋ ยวผมจะมาหาน้องก๊อฟนะ ให้น้องก๊อฟพาตกกุ้งครับ ใช่ นอนจอดนอน <laughs> ตามสไตล์ อ๋อโอเคครับ นี่ครับ อันนี้มาตกกุ้งกัน มันหมานมันหมานครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาหัดตกกุ้งด้วย